สวัสดีครับผม สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็อยู่กันในเกม Raft นะครับผม <laughs> ไม่ชินเลยนะครับผม คือผมเคยลง อี พี แรกไปแล้วนะครับ เมื่อสองเดือนที่แล้วนะครับ แล้วก็ไม่เข้าไม่ได้เข้ามาเล่นอีกเลยนะครับ จนตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาลองเล่น อี พี สอง ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงหลังจากที่ไม่ได้มาเล่นนานนะครับผม คือผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าทำไมไม่ค่อยได้เข้ามาเล่น คือผมเล่นแหละนะ แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับ ดูดิทุกคน ผมทาสีตึกแล้วนะ แล้วก็ไม่ได้รีวิวให้ทุกคนดูด้วย คือไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> ว่าทำไม ผมแอบเข้ามาทาสีนะครับ คือ อี พี แรกเนี่ยผม ผมบอกไปแล้วนะครับว่า ผมจะมาทาสีตึกให้ดูใช่ปะ แต่ผมก็ไม่ได้ทำนะครับ ผมลืมอะ <laughs> แต่ว่านะครับ อ่ะ อี พี นี้นะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะ เฮ้ยเฮ้ยฉลามครับทุกคน ไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดไอ้จอร์ดกัดเรือครับผม ไอ้จอร์ดกัดเรือ อีกทีครับผม โอ้โห ไอ้จอร์ดโอ้ยจอร์ดวิ่งหนีว่ะ ว่ายหนีไปเลย แพพังไปเลยครับผม โอ้โห ไหนอะไม่มาว่ะ หายไปเลย อยู่ดีๆก็หายโอเคครับ เออ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็ ผมจะฆ่าฉลามสักตัวหนึ่งก็แล้วกันเนาะ ทดแทนกับที่ไม่ได้ทำนานนะครับ ใครที่แบบอยากดู อี พี ที่สามนะครับ เม้นมาบอกหลังจบคลิปด้วยนะ คือผมก็ไม่รู้หรอกว่าคนจะดูคลิปไหนบ้างนะครับ โอเค ยังไงก็เดี๋ยวจบคลิปนะครับ ใครที่อยากดูต่อ อี พี สามนะเม้นมาบอกพี่ด้วยนะครับ เดี๋ยวเอารังนกขึ้นไปไว้ข้างบนก่อน ทุกคนอยากเห็นรังนกผมวะผมมีแบบฟาร์มรังนกไว้เยอะมากครับ ผมรอดแน่นอน ผมไม่ไม่ต้องแบบหาปลาหาอะไรนะครับ ผมมีไข่เยอะแยะ เดี๋ยวทุกคนจะได้เห็น เดี๋ยวขึ้นไปก่อน เอารังนี้ขึ้นไปวางด้วย เออ คือที่ผมหายไปหลายวันเนี่ยผมไม่สบายอีกแล้วทุกคน ผมไม่สบายบ่อย นี่รังนก เอ้ย มีนกตัวหนึ่งด้วยนะครับ เฮ้ย อย่าบินหนีนะ ไข่เยอะๆ <laughs> ไข่ให้ผมเยอะๆเลย เจ้านก เจ้านก โอ้ ทุกคนดูดิ มัน มันไข่อยู่เลยนะครับ ตัวหนึ่ง เฮ้ย ชื่ออะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ย อย่าบินนะ ไม่ เราจะไม่ควันเจ้า โอเค เราจะไม่เสียบเจ้าด้วย โอเค โอเค จะไม่เคาะหัวเจ้าด้วย โอเค
Okay.
ไปแล้วนะ ไข่เยอะๆนะ ไปละ อย่าไปกวนมันครับ เดี๋ยวมันบิน แล้วมันบินแล้วมันไม่ไข่ให้ ผมจะไม่มีของกิน นี่ต้นไม้โตแล้วด้วยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเอาปลาไปย่างก่อน ชิป ชิป โอเค เอ่อ ขาดน้ำครับผม หิวน้ำหิวน้ำ กินน้ำก่อน โอเคครับผม เตรียมตัว เตรียมตัวแล้วนะ เตรียมตัวล่าฉลามครับทุกคน
Oh my good.
เดี๋ยวรอก่อนนะ รอก่อน เหมือนว่ามีเกาะด้วยนะ เตรียมตัวล่าฉลามอะ แต่หาก่อน มันไม่มาว่ะทุกคน คลื่นแรงนะครับ คลื่นเริ่มแรง ขึ้นเรื่อยๆ โอ้โห ทุกคนน้ำท่วมแพว่ะเย็ดเค ชึบชึบชึบ เก็บของครับผม เก็บขยะ โอ้โห เต็มแล้ว เดี๋ยวซ่อมแพก่อน ซ่อมแพก่อนครับ โดนกัดมาเยอะ กัดมากี่ทีแล้วเนี่ย ไม่ได้เข้ามาดู โอ้โห หนึ่ง สอง ตรงนี้อีก โอ้โห แพเกือบขาด หมดเลยแพ โอ้โห เย็ดเค มีอีกไหมเนี่ย โอเคครับผม ได้เวลาล่าฉลามเลยครับ <laughs> มาดิ เดี๋ยวขึ้นไปดูที่สูงก่อน ไม่รู้อยู่ตรงไหน หาไม่เจอเลยว่ะทุกคน ดูหัวมันดีทุกคนผมฆ่าไปเยอะ ตั้งแต่ อี พี แรกก็ไม่ได้เข้ามาล่าหัวฉลามอีกเลยเนี่ย
Oh my good.
ไหนวะทุกคนเห็นวะ เห็นไหมอะผมไม่เห็นอะอยู่ไหนวะ ใครเห็นแล้วบ้างอะ ไหนอะเอ้า โหพอพอพอแบบต้องการแล้วมันไม่มาว่ะ นี่ทุกคนผมทาสีตลกมาก <laughs> ดูสีตึกดิ คือเสียเวลามากไม่รู้จะทำสูงทำไมนะฮะจริงทำเล็กๆก็พอ คือจะเอาออกดีกว่าหรือเปล่าไม่รู้ หายจอร์ดก่อน วันนี้ผมต้องได้ฆ่าสักหนึ่งตัว โอ้โห หรือว่าหรือว่าต้องลงไปข้างข้างใต้น้ำ เฮ้ย มาดิ สวย โอ้โห โดนไปดอกหนึ่งครับผม
Oh my good.
หนีเลย ขึ้นก่อนขึ้นก่อน เดี๋ยวลงมาใหม่ เกือบโดนกัด อีกที โอ้ โอ้โหทุกคน โดนด้วยนะครับครั้งที่สองแล้วนะ ขึ้นก่อนขึ้นก่อน <laughs> อีกที่อีกที่ผมว่าที่สุดท้ายแล้วนะ รอก่อนรอก่อน มันต้องลงไปข้างใต้นะครับ มา หนึ่ง สอง ชิดคือโอ้โหเรียบร้อยครับผม ตายต่อหน้าเลย จิ้ม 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 จิ้มมึงลงไปเลยมึงลงไปเลยมึงลงไปก้นทะเลนู่น สัตว์ กัดแพกูเหรอ
Oh my good.
กัดแพกูเหรอ โอเคครับผมกัดแพกูเลย ไปละ ลาก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายเจ้าหลามอ้าวอ้าวทุกคน อ้าวเรือผมอ่ะ อ้าว อ้าวหัวฉลามก็ไม่ได้เย็ดเค ของเต็ม ของมันเต็มอ้าวเรืออ้าวอ้าวอ้าว เรือก็จะหายโอ้โหหัวฉลามก็ไม่ได้
Oh my good.
สวยจัง โอ้โหวันแห่งความโชคร้ายนะเนี่ยลืมอ่ะลืมลืมเอาของออก โอ้โห มันไม่ได้ใช่หัวฉลามเลยอ่ะทุกคน <laughs> เสียดายจังเลย เรือก็จะหนี แพไม่ใช่เรือพูดผิด โอ้โหทิ้งให้หมด อะไรมันเต็มมะ นี่ทิ้งหมดเลยทิ้งแม่งทิ้งทิ้ง มึงทำ กูเสียหัวฉลามไปหนึ่งอันทิ้ง เฮ้ยเสียดายครับผม เดี๋ยวเอาของไปเก็บก่อนนะ ผมต้องไม่ยอมแพ้นะผมจะ เอาอีก ผมต้องเป็นนักล่าหัวฉลามนะครับ เก็บของก่อน คือมันของเต็มไงเมื่อกี้เราก็มันไม่ได้เนื้อปลาด้วยเนี่ยมันไม่ได้หัวด้วยนะ มันขึ้นบวกบวกแล้วว่าผมก็เลยแบบไม่เอะใจว่าเอ๊ะ ทำไมมันขึ้นบวกผมก็ไม่ดูว่าของมันเต็มอ่ะ เอาเก็บไว้ก่อนเอาเก็บไว้ก่อน เฮ้ยเสียดายอะใครเสียดายบ้าง <laughs> เสียดายจังเลยแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยว เอาใหม่ได้มันมีมาใหม่เรื่อยๆนะครับ โอเค เฮ้ย กินปลาบึกก่อน โอเคครับผมหิวน้ำหิวน้ำ ดื่มน้ำก่อนนี่เป็นที่กรองน้ำนะครับที่กรองน้ำแบบไม่ต้องเผาอะ กินได้เยอะๆ ทิ้งไปเลย โอเค เอาปลามาย่างต่อก่อน เอาหินไปเก็บเอาไปเก็บ เอาไปเก็บ เอาปลามาย่างก่อนเออมีใครอยากดูแบบตอนที่ ลงไปลงไปขุด แร่ใต้ข้างใต้บ้างเมนมาบอกด้วยนะครับ อี พี ที่สามจะได้แบบทำมาให้ดูนะครับ เดี๋ยวลงไปหาไอ้หลามก่อน มีอีกไหม มาหรือยัง ยังไม่มายังไม่มานะครับ จึ๊บ ชึบ โอ้โหติดติดเดี๋ยววางสมอเรือก่อน โอเค เดี๋ยวเรือผมหนีอีกพอผมลงไปในน้ำอะ มายัง มายังไหนอะ ไหนอะอุ้ย โอ้ย แม่งมึง แอบมาข้างหลังตกใจหมด กินน้ำก่อนครับ <laughs> ตรงต่อโอ้โหเลือด เลือดลดเลยอะ โดนกัดแล้วทีหนึ่ง ไหนอะ มาดิ มาดิ เช็ดโอ้โหทุกคนผมจิ้ม จิ้มก่อนอะมันก็เลย มันก็เลยไม่โดน พอแล้วนะเดี๋ยวเอาใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ก็จบแค่นี้แล้วกันนะครับ อี พี หน้ามา ล่าหัวฉลามกันต่อ นะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้นะครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบาย